ห้ามหัว
ไม่ตกเลย
วางไว้อันนี้นะกินซะก่อน
โอเคนะทุกคน
ใหญ่เปล่า
สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋าพบพ้อกับบ่าวหมีช่วงบ่ายๆแก่ๆพี่น้องจ๋าจักสิเฮ็ดอิหยังเนาะช่วงนี้ก็ว่างจากการเกี่ยวข้าวก็สิอยู่กับเด็กๆ
สบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุงสบายดีจ้า
อ่ะพากันเฮ็ดหยังเฮ้อเด็กน้อยบ่พากันกินอิหยัง
กินปลาก้อยทอด
ฮะ กินขนม
พักปวดถอด
ระหว่างรอกล้วยทอดก็ยังกินขนมอยู่เด้ปากบ่ได้ว่างเลยเนาะเอาอันหมอเพิ่นผ่านกล้วยนี่ก็ข้าจะกินขนมสิเฮ็ดกล้วยทอดหรือว่ากล้วยสาบนั่นเองพี่น้องจ๋าจักสิเฮ็ดหยังกล้วยก็ช่วงนี้ก็สุกบ่อยๆทีละเครือสองเครือพร้อมกันอันนี้ก็กล้วยแก่แล้วตัดมาอันสาวลอยเพิ่นว่าสิทอดเพิ่นว่า
กินทั้งบ้าน มันสุกดู
มาเขาก็
สิเฮ็ดกล้วยสาบ
กินมื้อไว้ซุก
ไม่ได้เตะจับจะเอาไว้ใส่หน่อย
กล้วยก็พุ่นเป็นเครือหนึ่งมีแต่หน่วยใหญ่
เพิ่มแล้วกล้วย
อันมันเบิดแล้วในสวนเทิงน่ะ
ยัง
อันในสวนยายรุ่นนี่ก็แก่แล้วเด้เครือหนึ่งกล้วยปลูกเองพี่น้อง
เอาแบบม้วนบ่เลย
เวลามีแบบบ่อยากเวลาซื้อเขาแพงแพงขายหวีละสี่สิบบาทพุ่น
ยามมันเนาะลูกกล้วยยาม
มันคือของตอนเฮาขายน่ะวีสิบ
เฮ็ดเป็นอยู่บ่พรชัยหือ
เฮ็ดบ่เป็นก็เอาแบบ
จื้อเด้อ
เตะติหำ
ตอนได้ตัวเองเห็น
อ้าวแต่ว่าเขาเจ้าที่เฮ็ดขายนะเขาเจ้ามีเครื่องเครื่องนี่พี่น้องเครื่องที่แบบว่ามันสิเป็นไม้เนาะลอย
ขึ้นมา
เครื่องถูมันมีอยู่อันอิหยังล่ะเป็นชั้นเป็นชั้นน่ะนะเขาจับถูจาดไปทีเดียว
กดเลย
ก็สิเบิดลูกแล้ว
ขายที่มีสองคมมีแล้วเนาะเขาจะทู
แต่มันมีหลายอันเด้หลายเครื่องหยังล่ะ
เป็นไม้ดึงให้ด้วยนะครับ
กล้วยสาบที่แบบเป็นกล้วยเหลืองน่ะแซ่บมันสิออกรสชาติหวานธรรมชาติหวานเปรี้ยวเปรี้ยวหวานน่ะนะบ่ต้องใส่น้ำตาล
หั่นแว่นก็งาม
กล้วยทอดมันทอด ซุมื้อนี้กล้วยสาบเขาเจ้าเฮ็ดมีหลายรส บ่ได้เฉพาะแต่รสอันหวานรสเค็มเด้ มีรสบาร์บีคิวรสสารพัดรสรสต้มยำรสอิหยังรสปาปริก้า เขาสิมีอันเครื่องปรุงมันน่ะเด้
มันก็แซ่บเลยเนาะ
เขย่าเขย่าใส่เออ
ทอดสุกแล้วมาโหยน่ะบ่
เออโหยอะมันสิมีหลายรสชาติ
อืม แห้งแซ่บเลยเนาะ
นั่งกินแล้วแล้ว
อันแนวนั้นน่ะ
ยังลง รสชาติเผ็ดรสชาติหวาน
อันนั้นได้จ้ะรสชาติหยัง
ที่มันเคยกิน มันอยู่จืด
ให้ซาโคปลารุ่นกินน้ำในถ้ำข้างหลังนะ
ๆ
กินเยอะ
มันจ้า
อาหารคนหนึ่ง
มันไม่อะไรกินมันกินไม่เคยอะไร กินไม่ได้ เอาตาโก
อ่าให้มันกินแน่
แบ่งให้แน่แบ่ง
อ่ะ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 อันนี้นี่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 
ตาโกตาโก
มาทางขา จับใส่ปากมันที
เพื่อนเราจะกินอีกแล้ว
มันจะกินในจานบ่
ไม่อยากกินตรง
จับให้มันกินแน่มันบ่เห็นนั่น
ป้อนป้อนป้อน
มันบ่เห็น ทำ จับให้มันกิน
เอาเอา
อืม ปอดมือไป
อืม โหนกวบกวบกวบ
คนขนาด
แซ่บกันนะ
มันเด่น
ไม่มากินนั่นนั่น
เตาไฟเขาก็เริ่มติดแล้วเดี๋ยวเอากระทะลงมาทอดเลย
ทำ
ทอดได้เลยจ้ะ
เผ็ดไว้พรใจ
อ่ะอันนี้อ่ะ
หนึ่งโลหนึ่งโล อืมอยากปวดจริงๆ สองปีสองโลเอาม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 า
เอาบ่
เอาลงอีก
น้ำมัน อย่าปะอย่าปะ
มันนอนนี่มันปาดมันเกิดมันก็ปาดกระติกกระตอนกระติกกระตอน
พอ
ไปเอามีดนั่นมาปาดมนมนนี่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 ไปเอามีดมาซอยซอยนั่นไป
ให้ปาดแม่
เอามาสี่อันเด้อ
เอาจองมาเด้อ
อย่าโอนมันก่อน
แล้วมันก็เด็กสุดเลย
เอาลงไวๆ ขวดลงไปนะขวดลง
บ่แม่นนี่
เอามาเอาอันนี้
เบิ่งสิบอกให้เออนั่นแหละนี่นี่นี่
พอแล้ว
นี่นี่นี่
เห็นไร
อันนี้จะทอดแบบเป็นแว่น
เว้นเลย
เอามาเลย
โอ้ยบ่ได้ได้ไง พูดทางถูกขวาเลย ไปไหน เดี๋ยว เหนื่อยมากและ
สุกเรียบร้อยแล้วจ้า หม้อแรก
มาไปตัดขา
อันนี้จะเป็นแบบเป็นแว่น
ยัง สติกเกอร์ งามไหนสติกเกอร์
แต่มันบ่หวานเนาะ เขาต้องสิแปน
เส้นตาล
ใส่น้ำตาลที่หลัง เนาะ
ว้าว เหลือง
งามกรอบเหลือง
แต่ว่าทอดมันแซ่บเนาะ มันสิหวานธรรมชาติ
แม่น
อันนี้ถ้าบ่ใส่น้ำตาลมันบ่หวานเลยกล้วย
แต่ขั้นเหิมก็บ่ต้องใส่ได้กลมกล่อมเลย
เนาะ
เหลืองน้อยหนึ่งนะติ
มันอยู่
เขาทอดมะอือก็ยังทอด
ทอดทอด
มะอือ
กล้วยใส่แป้งก็มี
เรียบร้อยแล้ว หม้อหนึ่ง
ใส่
หม้อที่สองลงไปพี่น้อง มันจะติดเด้
อืมใหญ่ใหญ่มือจานใส่น้ำมันมือจาน เทน้ำมันมาใส่มือจาน
มันผด มันผดไปวันชุกร์ได้ไง มันผด
ประเภททอดทอดกล้วยแล้วยาก ทอดอย่างอื่นบ่เท่าไรดอก มันเป็นยางแล้วมันติด ถ้ายางถึกเสื้อผ้าก็บ่ออกอีกเด้
แม่ถึกเสือเขาบอก
บ่ออกไป ค่ะมันมอนได้ทอดน้ำลังได้อันนี้
เทมาเลย
โอ้ยคือกลิ่นปลาข่อยบอก
แซ่บเยอะใส่ใบเตยลงน้ำพี่น้องจ๋าเขาว่า
มัน แซ่บเนาะเอาว่ามัน
แซ่บมัน
มันจะหอม
มันเป็นกล้วยเฮิม
เพิ่มบ่นี่มันอยากเหลืองเนาะมันแก่เนาะ
อืม มันเหลืองแล้วมันแก่
มันมันมัน
ก็ใส่น้ำตาลก็แซ่บนะ
แบบ
มันบ่แม่นมันกล้วย
เอากล้วยที่กัดเดียวกล้วยมัน
อืม อืมกรอบ
กล้วยน้ำมัน
ยังไม่ใส่น้ำตาล
มันดีกล้วยมันกล้วย
หม้อที่สอง ใกล้จะสุกแล้ว โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เอ้ย
เบิดปลาเอ้
หม้อสองพันสุกหม้อแรกเบิดแล้วแซ่บโพดโพขยังบ่ทันได้ใส่อัน
ย ทอดน้ำกับโบทัน
เอออันผู้กินนี่ก็ทอดนั่นก็บ่ทัน ถ้าทอดขายคือสิเจ๊ง มันรสชาติมันๆน่ะนะมันกล้วยมันแก่จัด ยังบ่ทันได้ใส่ฮอดน้ำตาลซ้ำเบิดแล้ว
นี่อะไร
ไปเอาเงินมาซื้อเป็นซิมอนพรไซ
หา
เขากินอันเดียวนึง
เอามาคนละซาวบาท
เขาไงอ่ะเบื่อแล้วเขาไงพี่ปะ
ให้มันสะเด็ดน้ำก่อนสะเด็ดน้ำมันก่อนหม้อที่สองพี่น้องหม้อแรกเบิดแอดแซด
มันเคียงใต้เลยห้ามกินห้ามกินตั้งเบอร์กิน
โว้ย เอา
ตัวบังคับ
บัดนี้ทอดเป็นแผ่นที่ผ่านมาทอดเป็นแว่นมันติดกันพี่น้องเอาลงหลายบ่ได้เอาจอกมาคนดูผู้หนึ่งมาจอกมาคนไว้ไว้
ห้ามเหมือนเนาะ
เออคนลง
ไปเที่ยวเลย
อย่าเป็นตะกิน
เอ้าคนเลียเห็นเขากินน้ำ
ยับออกก่อนเอาจองขึ้นก่อน
อย่าบ้างลูกจะเลียน้ำไปเลยมันหิวน้ำเหรอเห็นเขากินน้ำ
เบิดอีกแล้วพอเด้อบัดนี้เด้อ
โอ้ยเกือบเนี่ย
พอทอดลายแล้วมันเอ่อมันติดกัน
ข้าวกับข้าวปลาหนึ่งเจ้านะครับ
พี่น้องจ๋าอันนี้จะเป็นหม้อสองผ่านไปห้ามหยิบนะนี่ห้ามหยิบห้ามหยิบจะหยิบเอง
อ้าว
เอาเดี๋ยว
โอ้ห้องห้อง
มันลวกปาก
รอหมอสามพี่น้องจ๋าโอเคสุกแล้วที่น้องหมอที่สามบ่พอแล้วอย่ากินหลายมันสิเบิดผู้ทอดก็ทอดนั่งกับท่านเบิดเอาเบิดเอาแม่อุ้ยอันนี้กรอบโพดเลยเด้อ
บ่กินก็กินน้ำทัน
เอาคือบ่จัดมาอุ้ยอันนี้ไหมโพดเด้อ
รักที่สุด
ยังบ่ทันได้ใส่น้ำตาลใช่พี่น้องเอ้ย
มันเป็นงาม
คือสิใส่บ่ทันเบิดแล้ว
ทอดบ่ได้ก็เบิดก่อน
อันนี้ก็บ่ให้กินหมอที่สองนี่
เอาใส่ไม่รู้ไว้น้ำ
โอ้ยทำกล้วยบ่ใส่บ่สิเอาลงใส่ เอามา
หมอที่สาม
นี่นะ
ห่วยห่วย
เลย มันเป็นยัง
ใส่ลายละน่าจะใส่น้ำละ
อืมเป็นหอม หอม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 ไม่เจอเนาะ
อันนี้หม้อที่สามพี่น้องจ๋า
หอมใบเตย
ตาบอกเขานี่ครับ
หอมใบเตย เราจะถึง ลงมาเนี่ยเลย
แล้วจังกินมันบ่ทันแล้วดอกเบิดแล้วเอาหม้อหม้อได้ก็เบิดสุกหม้อได้ก็เบิด
เร็ว จับ กับม่วง ไอ้ใช่ไอ้ใช่ โจมันก็ได้ ไอ้ใช่ไอ้ใช่
โอเค
รอบที่สี่บาท
อันนี้หม้อที่สาม
รอบที่สาม
อยากใหม่เกินไปน้อยนึง
อันนี้หมอที่สี่
อันนี้หม้อที่สี่พี่น้องจ๋า สี่ก็บ่ให้กินดอก
ห้า
ทอดออกมาแล้วทอดแล้วก็ประทานเบิร์ดเอา
ใส่น้ำตาล
ทอดหม้อได้กับบ่
เบิร์ดเอา
ก่อน
ยังบ่
อืมใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาลก่อน เอาน้ำตาลมาใส่ตอนนี้
ที่ท่านใส่น้ำตาลนี่อย่าง ซีมึงดูทำอันยาวน่ะแซ่บอยู่บ่
เย้เขาได้ชิมผู้เดียว
กันว่าพื้นซีบแล้วงับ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 เขาแหละ
เป็นยังเออ
ตัวนี้เหลืองพอดีกรอบพอดีแซ่บพี่น้อง
อืมแซ่บ
เดี๋ยวเสียมเสด็จน้ำมัน
แซ่บ
มันเนาะ
กล้วยมันแก่มันก็เลยแบบมัน ออกรสชาติแซ่บ
เจ้าได้เฮ็ดตอนนั้นนะ <laughs> เจ้ากินเด้อ
เอาอันนี้เอาก็ใช่
อันนี้ที่สี่แล้วพี่น้องอันนี้ที่จะเป็นที่ห้า ไอ้ยา
เดี๋ยวเอ๋มาว่าแบบนี้
ไอ้ยา
เราจะเห็นตอนนั้น อ้าวกูยัง เยี่ยม ห้าเส้น
ทอดใส่ใบเตยมันสิหอม
ลูกจอนทำไมใหญ่แท้
หมอที่ห้าเลย คือได้น้อยเดียวอยู่ ฮะ
พอที่หา
กินเบิร์ดจักหมอแหละ บ่
สี่
ถ้ากันกินเบิร์ดจักหมอแหละ
กี่หมอเลยบ่ เอามาเอามาเอามา
โอ้ยพี่น้องทอดบ่ทันคนกิน
เขาก็นั่งถ่ากินสลอง
เบรกเด้อพอเด้อพอ
เด็ก
ยังบ่ทันได้ใส่น้ำตาลและกินแล้วพี่น้องเอ้ย
ไอ้นี่ระวัง มาเลย
บ้านเลมอนค่ะบ้านเลม
หม้อที่เท่าไหร่เนี่ย
บอกถ้าไม่
หมอที่เท่าไรล่ะ
ที่ห้า
ปาก
ที่ห้าบ่ทอดลายมันทอดยากพี่น้อง
บอก เจ้า
จิบจับไม่เลย ใบหนึ่งเด้อ
ว้าวมันกรอบไหมชิมดูสิ
บอกท่านนะจีจีซิมมาเจอ นั่น
ชิมเด้อ
อืม
กูละอันนะ
นี่ตัวแข็งนี่ของไผ่ตัวมันบ่อันปาดบ่นี่
แซ่บพี่น้องกรอบ
นี่
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บแซ่บ
กรอบมันจะบ่แต่มันบ่บ่หวานแค่นั้น
ตอนนี้ไงพี่ใช้เบิด
บ่แซ่บหรอ พี่น้องจ๋ามานี่บ่มีก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ เพราะวันคลิปหน้าไปทางคุณน้อง บอกให้ยับไปพวน ไปแล้วพี่น้องสบายด
สบาย
ี
ไผ่จะมาตอนไง.